คุณพี่ได้สินค้ายังครับ
อ๋อได้เรียบร้อยแล้วครับใช้ขวดที่สามแล้ว
ดีไหมพี่
โอ้แจ๋วเลยแจ๋วเลย
แจ๋วเลยใช่ไหมพี่เครื่อง
ควันควันควันลดไปเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ควันควันดำลดไปเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคุณพี่
ใช่ใช่ลดไปเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
แล้วลดแรงขึ้นไหม
ลดแรงขึ้นแรงอัดดีขึ้น
แรงอัดดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นไหมคุณพี่
เอ่อเรื่องประหยัดน้ำมันนี่น่าน่าจะน่าจะประหยัดแน่นอนแหละ
ครับผม
แต่แต่ยังวัดไม่ได้
อ๋อโอเคครับโอเคแต่มันประหยัดแน่นอนคุณพี่ผมเช็คกันมาแล้วคุณพี่
อ่ามันประหยัดแน่นอนแหละเพราะแรงอัดมันดีขึ้น
ครับผมครับผมคุณพี่โอ้ขอบคุณมากเลยแล้วคุณพี่คุณพี่ใช้กับรถตู้คุณพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่รถตู้ผมล้านหนึ่งแสนโล
ล้านหนึ่งแสนโลโอ้คุณพี่
ใช่
ขวดที่สามพี่ใช้ครบกี่ขวดนะ
ผมผมมีสี่ขวดแต่ว่าผมจะใช้แค่สามขวดอีกขวดหนึ่งผมจะไปใช้กับปิกอัพอีกคันหนึ่ง
อ๋อครับปิกอัพคุณพี่กี่โลอ่ะคุณพี่ขับกี่โล
เอ่อประมาณสี่แสนโล
สี่แสนโลโอ้ดีเลยคุณพี่นะครับ
ครับ
นะครับแต่คุณพี่ถ้าเกิดคุณพี่จะสั่งซื้อใหม่คุณพี่ก็สั่งซื้อมาแล้วหรือหรือโทรหาผมก็ได้นะคุณพี่
ได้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 
นะครับยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยังไงว่างๆแต่ผมอาจจะตามมาหาคุณพี่หน่อยเนาะไปดูสภาพรถคุณพี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะคุณพี่เนาะ
ครับ ได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณมากครับคุณพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
TBR ตอบโจทย์ติดจรวดเพียงขวดเดียว